บ่มีน้ำ
เอาเจ้าก็ไปขอแล้วอีแม็กน่ะ
แม่เจ้าก็เตรียมไว้
บ่ให้เฮ็ดบ่จะคนซอยได้
ให้คนใกล้กัน
เขาไปหา
บัดขอได้ บัดขอได้ บัดสิเอารถสิได้แก่บัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาหาทางน้องเต้าเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง ก็มาแจ้งข่าวดีเพิ่นเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็คือทางช่างเพิ่นก็สิมาเจาะน้ำในมื้อนี้เนาะ แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ฝนตกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มๆ เนาะ บ่ฮู้ว่าสิตกอีกหรือบ่เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าช่างสิมาจักโมงเนาะ ป๊าด น้องเต้าหากะตื่นนอนบ่ หรือว่าจั่งใดนี่ ก็สิได้ขึ้นไปโอ้ลมกับเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้ไปทาง ไปหาน้องน้ำขิงต่อเนาะ ก็มื้อนี้ก็ทางน้องน้ำขิงเพิ่นก็สิได้ก่อห้องน้ำ ก็สิได้ซื้อวงกบ หรือว่าซื้อสะโครกไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ก็สิขึ้นไปหาน้องเต้ากันเลยเนาะ ทางสาวกึมก็ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ
ดีนะ ดีๆ ตีได้นี่ บอกสอนได้เนี่ย คาตะหมอบนะ ไปไหม เออ
มันทางยากเลย
บ่
สบายดีน้องมะนาว
ยากกะยาก คนเบิ่งเบิดโลกสิมานั่งเฮ็ดอันอาซาบ่ได้
เออ นั่งแบบที่เรียก FC อยากเบิ่ง
แม่น นั่งงะนั่นบ่
ก็กินข้าวแล้วบ่
จำมือสองคำกิน
คือบ่กินได้บ่อิ่ม
เราถ่ายคลิปแล้วก่อน เราจบได้ เรารู้จักหน้าที่ได้ เป็นคนจบคนดีได้
แต่เอื้อยก็ยังบ่ทันได้กิน
เจ้าอัน เจ้าไปไสวานนี่ บักเจ้าบ่
มานี่นะ ไปบุญ
บุญไส
ไปห้องตก
อยู่ไส
ป้า เขาห่อตั้งแต่มื้อซืนบ่แม่นบ่
ห่อวานนี่
วานนี่ ว่าวานนี่บุญ
มื้อนี้บุญ
มื้อนี้
11 ค่ำ
อ๋อ ข้อยคือเห็นเขา
บุญเคยได้หนุนแต่บุญงานเนาะ
จักแล้วบ่จักเรื่อง
12 ค่ำ
เจ้าคือจื่อแท้น่ะ
เออ ไหลเนาะ
แม่นความน้องเต้าได้ สาวกึมเอ้ย
12 ค่ำบ่ได้หึงเนาะ
ไปล้างจานช่วยบ่จังไร
เออ ไปอยู่ ไปบอกอยู่
กินสเต็กแล้วเนาะ
ไปกินลาบงัวบ่
ลาบงัว
สับสิกินเนาะน้องมะนาว ทั้งกินทั้งห่อเลยเนาะ ขอบคุณแน่
สบายใจโลดแล้วเนาะ
มันยังอันแม่ฮักเห็นในคลิปคือว่าอันตู้ซิดเอาเงินให้ 100,000 เพิ่นว่าให้น้องซะบ่ คือบ่เก็บไว้ซื้อกิน ให้เขาเฮ็ดหยังแม่ฮักถาม
เก็บไปซื้อหยัง มันบ่มีเงิน มันนี่มาขอ
มาขอแต่ว่า มาขอโตน่ะบ่ เอ้า ขอก็ให้ทำงานเลยเนาะ ใหญ่เลย ขอหมู่พระเจ้ามันจะกินน้ำปั่น บัดบ่มีเงินซื้อ แม่ฮักเบิ่งในคลิป เราเว้า บัดตัวจะกินน้ำปั่น บัดบ่มีเงินซื้อ บัดนี้เราว่า เอ้า
พอได้ซื้ออยู่น้ำปั่นน่ะ อยู่น้ำปั่นน่ะ
พอมีอยู่แล้ว
โอ้ ตัวน่ะพอมีอยู่ตัวน่ะ
น้องมาแขวนต้นแขวนหยัง คุณย่าเพิ่น
ต้น ต้นหยัง
ทำบุญ
ให้น้องไปทำบุญบ่ได้มาเลยบ่น้องเจ้าน่ะ
ผมจะละฉันเนาะบ่ได้ยาวปานใด
บ่เต้า
เว้าคนละเรื่องเลยเพิ่น
ฮะ
น้องเจ้าบ่ได้น้องเจ้าบ่ได้มาเลยบ่เฮือนน่ะ
นอกเรื่องแล้วบัดนี้
แรงวานนี่ก็มาแล้วไปอีก บิดบุญมันสิไปหาเงินอีกแล้ว
ไปหาเงินเอาบ่ได้เงินจักเทื่อเนาะ
หาอยู่ไสบัดนี้
จักมัน
แต่เมื่อยเนาะ เกี่ยวกับการมาขอเงินนำน้องมะนาวบาดโอ้ยเนาะ
นี่ได้อันบุญก็เพิ่นสิมาคบมาพ้ออยู่ว่าซะ มาใช่น่ะ
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้น่ะไป เพิ่นได้จักนาเฮาน่ะ
เอากะให้เพิ่น
จักและนาเพิ่นเนาะแต่เผยนะละฮู้คนในบ้านเฮาอยู่
คนบ้านเฮาเอง
มีคนบ้านเฮาพาไป มีแต่เจ้าไปถ่าอยู่เถียงนาโลด
เจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
มีแต่เจ้านายข่อยมาข่อยสิไปถ่ายคลิปน้องน้ำคิงแล้วข่อยจะเอาอันนั้น อันบานประตูกับอันเอียงเกาะ โป๊ะไปให้เราก่อนละสิมาเจ้าก็ไปถ่ายไว้เลยอยู่นาน่ะเราถามว่าสิเอาน้ำไม่ใช่อันมาบุญกอกเราถามมา
ยากเขาบ่มีรถเนาะ
ล้อเลยใช้ล้ออยู่เอาบ่ได้บ่อยู่ท่าเพิ่นมาน่ะ เอาแบบว่าเอากระพุ้ยแบบกะเอาใส่กระถางหยวมใส่ล้ออยู่เอา
ใช่น้องซายจะไปใช่เลย
อยู่ใน
ยากมันยาก
กะฮักอันนั้นแหละหาน้องซายจะแล้วพาไปคนขอประจักคมเห็ดได้ข่อยจะจ้างมาให้เลยเพื่อที่จะคมหาให้เนาะ เห็ดได้สามีแล้วเห็ด หาคนมาจ้อจ้างให้แล้วกัน
เบิดหันกะให้เจ้าให้น้องชายเจ้าไปยืมรถเบามี
เออ
รถไถน่ะ
ไปรถฮะ
แก่เอา
บ่มีก็เอาขับบ่เป็นเนาะน้องชายบ่ขับบ่เป็น
เอา มีแต่ไปหาเบามีบัดนี้
หาบ่มีแล้วพาขับให้
บ่มีไปแล้ว
มีก็ไปหน้าไปหาเงินน่ะดื้อบ่ไปหน้าน่ะ จะได้ลุงคำแบบพ่อมันเป็น
ไปหาเรามาขับให้ไปเติมแต่มันบ่ได้แล้วมันมีน้ำเขาก็ถามอยู่
ไปยากเลยดูรถเขากันแต่มาเฮ็ดห้องน้ำเอารถมาแก่ปีกไม้มาแต่หน้ามาใช้นี่ยังของบ่ให้
ใครนะน้องชายบ่
ลุงคำ
ลูกคำเพิ่นเอ้า
จักแล้วไปเว้าใหม่ตะกี้เพิ่นว่าไปแบกเอาแล้วเพิ่นว่าสิขึ้นเฮือนอีบุญแล้วตะกี้บ่เว้าเพิ่นว่า
เฮาบ่ได้ยืมคุมื้อ
มันบ่มีกระลูมอีกบัดนี้
อืมได้อยู่แล้ว
บ่ได้ดอกบ่ได้ทางลำน่ะ
มันก็ถึงบ่มันลึกก็ลึกเพราะว่าเบิดชาสี่หา
รูมใหญ่
ได้เฮาก็
ลูมก็ยังบ่ได้
ซ้อนๆตลอดคนเบิดมื้อมันสิปะให้เบิดจักเอาเนาะ
สามคนจะจับคนสิบ่ได้ ไปโทรหาก่อนลืมซะบอกว่าแล้วรถไถเราบ่ได้มีบ่เวลาเขามาจอน้ำสบาย
เก่าก็มีกระลุ่มเพิ่นพร้อมเนาะ
มี
ก็ลืมอยู่ว่าอันว่าอันเจ้าอัน ให้เพิ่นอันแก้ให้แก้รถเอารถเพิ่นหารถเพิ่นแก้บ่ได้บ่เป็นรถใหญ่บ่
รถอีนายแม็กมีบ่รถน่ะ
ส่วนหลายนี่เพิ่นมี
บ่จักเนาะไปจัก
รถกับเครื่องมานำติดกันโลด
เอานายแม็กมีบ่รถอะเนาะ
มีแล้วรถไถเนาะ
ให้เขาขับให้ได้
มีก็เอาไปให้สิผิดจังนั่นน่ะเนาะ
ให้เขาขับให้เนาะแค่เดียว
ยืมเขาบ่ได้บ่
อืม
เฮาก็เว้านำเขาดีๆก่อนเทื่อเขาให้ก็มี
อืม
ยากเลย
ส่วนหลายกับทางเฮาได้หาให้เขาเนาะน้ำเขาจักมันบ่แม่นบุญแห่
แม่นเขามีหน้าที่มาเจาะอย่างเดียว
จังได้ลุงโกงโทรโม่ตัวเราจะเอารถมาแล่นมาให้ใช่บ่ใช่ ได้บ่ อันลุงโกงสิได้อยู่ลุงโกงเขาป้าลุงป้าดวง
โทรดูหาเตอ ทันแป๊บเดียวยังสิบ่มาโทรโลดพงเบ้านี่ เจ้ามีบ่ถังมันใส่น้ำนะ เวลาแก่น้ำ กับอันกระพุ้ยสีเขียวใหญ่ๆนะ เจ้ามีบ่ ขอนำนางนา นางแม็กหั้น แล้วกะเขามีรถกะยืมลาวหั้น
ยืมมื้อเดียว บ่ฮอดมื้อซ้ำ ชั่วคราว
ใกล้อยู่เนาะ
มันใกล้กันเด้ เถียงนางแม็กกับเถียงนางเต้านี่
บ่ได้เลยเด้อ
ได้ เฮากะแบบว่าเปลี่ยนเอาแล้ว กระถางนำ ถังขาว นำ
ฮัลโหล อันเจ้ามีบ่ อันกระพุ้ยสีฟ้าไว้แก่น้ำนะ เจ้ามีมาอยู่บ่ เออ ให้เขาถือมาแหน่เด้อ อยู่เขาบ่มี
เขาบ่ได้ป้ามาผู้เดียว
เออ อันนั้นรถเขาเจ้ามันเป็นรถไถนาบ่ หรือรถใหญ่อัน
รถใหญ่แล้ว แก่เครื่อง
รถใหญ่แล้ว
เออ เจ้า หน้าเจ้า
จักมันนั่น จักรถไถน่ะ จักมันสิไปแห้งเหรอ
อัน เออ เอามาให้นะ ยืมแหน่ มันบ่มีเนี่ย เขาจะบ่มีแนวใส่น้ำอะนะ
บ่ได้ มันอยู่ในรถ ในรถเขาพุ้น เขากำลัง ให้ทำได้ออกมา เขาให้ไปเอาเครื่องอยู่เดี๋ยวนี้ สิลงได้
เออ จะโทรบอกเขาแหน่ ถือกระพุ้ยมานะแม่เด้อว่าสิ เจ้าอยู่หน้าบ่เจ้าน่ะ
เออ
หน้าใส่นาใกล้ๆอยู่บ่ นาเจ้านาใกล้บ่
นาข่อยนี่แหละ ที่นาอันเบอร์นี่
ใกล้บ่ นานางเต้านี่ ใกล้บ่
เออ ใกล้อยู่ ความห้วยไปนี่ก็ถือรถนี่
เออ เจ้าว่ามีบ่รถไถน่ะ เอามาแก่น้ำให้ ก็เขาบ่มีแนวแก่น้ำนี่
รถไถก็มันไปบ่ได้เนาะ ทางนี้ก็โค้งบ้านเนาะ
โอ้ย แล้วนะ
มันมีรถไถกับกูได้จากไอ้แม็กน่ะ
น่ะ เราบอกรถไถอีแม็กเราอะ บ่ได้บ่
รถไถแม็กนะ มันใกล้ว่ามันเข้าได้อยู่ มันจะ
บ่ได้อยู่
เขาอยู่เฮือนน้องเต้านี่แล้ว
มีแต่น้องเต้าแล้วเรากล้าเว้า คันแม่บ่กล้าเว้ากันเนาะ โทรได้ไปขอ
เด้ เราก็บอกอยู่นี่นะ เออ ให้เขาสิบอกเขาไปถ่าเจ้าอยู่นาเด้อ
เออ ไปจัดน้ำไว้ถ่ารถ
เออ ตักอีช่างถ่า
เองก็ตักเองถ่าก็ได้
บ่ก็เตรียมน้ำกระถางดำนี่เด้
เอากระถางไปรถถ่ารถแล้ว
อันใดเตรียมได้ก็เตรียมถ่า
เตรียมถ่าแล้วรถ ก็ได้เรามา
สิออกมา
เออ
นั่นนะ ถ่ากระลุงเพิ่นแล้ว
เอ้า กระถางนี่เจ้าก็ใส่น้ำนำ
มีอันเดียวเนาะ
เพราะว่ามันต้องใส่น้ำหลายอยู่แล้ว
ตอนเด็กก็ตั้งในดุ้งแล้วก็
เออ ก็ขออันก็เอาเงินให้เขา
เปลืองมันก็บ่เปลืองปานใดดอกน้ำ
แม่น เดี๋ยว
เฮาก็เคยใส่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเจ้ากะอันนั้นก็ได้ เจ้ากะอันนะ บอกเขา คันว่าเอาเงินให้เขาเนาะ เอาเงินให้ก็ได้ เสียค่าไฟซอย
จัก 40-50 ก็ได้แหละ หรือว่าแสนหนึ่ง
คันบ่จ่ายว่าซั่นก็บ่ได้แหล้ว มันสิยากเด้ เจ้าบ่หาน้ำมาเพิ่นมาเจาะให้สิบ่ได้น้ำแล้วสำเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ สอบบ่ได้คือกันแล้วเฮาก็หาให้ซำนี้เลยเด้
อันนี้ถือว่าใกล้แล้วเฮือนหลังแม่ไก่
แม่น ใกล้ๆหนึ่งเจ้าก็หามา ให้เราได้เจาะนะมีเจ้าคอยถ่ายคลิปแล้วเจ้าก็ออกไปโลดกินข้าวกินยาเออ
ไปเตรียมผ้า
ยาบ่ได้กินให้ตัวระงับคือว่ามักนอนแท้ว่าบ่ได้
เจ้าบ่ออกไป
ไปน้ำหลัง
เจ้าบ่ออกบ่
ไปน้ำล้างเจ้าขอมาไปยังบ่ได้นอนบ่
นอนมีแต่นอนกับนอนได้แต่บ่ได้ให้กินตัวระงับตัวขี้เรื่องยังนอนมีแต่นอนกับนอนเป็นอย่างนี้
ไป
อืม
ที่นี่ก็ตู้ชิดมา
อยากนอนติหน่อยเรื่องอยากนอนนี่แต่ว่าก็สลายก็อยากนอนคือกันเด้กลางวิน
แม่พกมีแต่นอนลุกมาแล้วนอนอีก
อืม
คือแม่งคักไอ้ติ เออบรรยากาศมันคือแม่งคักแล้วบ่ได้กินยาก็อยากนอน
นอนก็นอนบ่หลับนี่คันบาปนะ แต่อยากนอนแต่เว้นบ่นอนบ่หลับไม่นอนแง้ม
มันบ่คือกันเด้ร่างกายแต่ละคนโดยเฉพาะคนเฒ่าแฮ่งนอนน้อย
มันใส่เกาะ
อืม
วัยรุ่นแฮ่งนอนหลายวัยรุ่นนี่
แม่นนั่นแหละ8 โมงเขาจังตื่น
แม่น ตามวัยเด้ คนเฒ่านี่ นอนบ่เกิน3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
คืนนี้มาจากโมสัตบันน้อย
ไปนะไปแต่ถึง
บ่ได้ไปกลางคืนนะไปแต่ตอนเว้นชื่อ
มาแต่เบิ่งงัวนะบ่มีเนี่ยไปเบิ่งเป็นห่อกระต้มเลยเอาเดี๋ยวเขาซื้อเรียบร้อยเนี่ย เอากระต้มมาป้าทองเอากระต้มให้ดื่มอยู่ชามเหล้า
อืม
ไม่ได้กินใช่
จะออกไปพร้อมกันบอกกับเตอไปเบิ่งกันว่าหาอันนั่งแม่กันรถนั่งแม่อยู่แกเนาะแกน้ำ
ไปพร้อมกันแล้วเนาะ
คือเฮ็ดทองให้ทานกับเตรียมแหละจนไปได้น้ำแต่ยังสบายเนาะ พวกเพิ่นเฮ็ดให้ พวกเพิ่นจะเฮ็ดให้แล้วก็จะปลูกผักปลูกหยังประกาศว่าบอกสิปลูกผักเพิ่นสิฝากมาให้ในพอกในผักว่ะ เพิ่นสิฝากมาจากกรุงเทพ
อ่า ฝากมาแต่ใกล้ได้ไกลขนาด
อืม
ของดีเนาะ มาจากประเทศไทยพุ่น
เพิ่นสิฝากเราว่าให้ปลูกใบแมงลักหัวข่าหัวจิงไข่ เอาไว้ใช้ไว้กินเราอะเลือกกินก็เอาไปขายเราอะ
อยากนอนน่ะบ่
ลุงกองอยู่อะไรจะเกิดแก่น้ำเนาะ นี่ทั้งน้ำทั้งรถเขาเอาอะไรเนาะ
เขาว่าบ่ซะ
บ่เว้า
เว้าแหน่แต่พอน้ำหน่อยเขายังบ่อยากปาก
โทรถามนะแม่โทรนะแม่
ปากบ่ปากก็จำเป็นมื้อเดียวเราก็ต้องยอมก่อนเด้สิเฮ็ดจั่งใดก็
อืม อืม
เราก็ต้องอดเขาก่อน
โทรไม่เตอ
อยู่ใกล้กันสิบ่อาศัยกันบ่อนาคตเนาะ
แม่น
เว้าบ่ได้เด้
ชายมาแก่ไรต้องมันไปที่ไหนกันอยู่เวียด มาเวียดนี่จิ มาบุญไม่ได้ นี่ไงอันเนี้ยเขาบอกเรา
ว่าสิมาแต่ว่านี่เขาเจ้าค่าเฮ็ดทาง สร้างน่ะ โอ้ยน้องเป็นเลย
ยาน้องแอมกับยาน้องเตอบริเวณยาคนเดียวกันบ่
เดียวกัน
เอาน้องเตอคือบ่ไปทัน
ไปกับแรงที่ไหนที่จะไปไปน้ำเอื้อยนะมันไป นี่ก็จะไป
รถมาแก้น้ำให้แม่
มีแต่เจ้าได้ไปเว้านำนางแม็กอย่างดี
อืม
ขอเขาก็ให้ว่าแต่เขาบ่ให้ลองขอก่อนบ่ให้จังว่าบ่ให้
คือว่าสิทางอันว่าช่วงเกี่ยวข้าวยังไคเนาะน้ำนองคนหนึ่งหลายเด้
ของแนวเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่ายามใดน้องเจ้ามีน้ำบ่มีน้ำเพิ่นบ่ได้เห็นนำเด้ถ้าว่า <laughs> ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะ
อันนี้ว่าน้ำใดยันน้องเต้าน่ะยันว่า ใดเพิ่นเปิดหลายใดเพิ่นสิเสียนะ
บ่เสียเราก็เคยใช้อยู่น้ำใดทางแบบเราเปิดก็ได้หลายแล้วเราก็หยุดก่อน
อ่า อืม
พักๆแล้วก็เปิดมาอีกบ่แม่นว่าสิเปิดยาวเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะเราก็พักอยู่
เพื่อนข่อยแหงบดมือบดเว้นแล้วใส่ไอ้น้ำ ถ้าเบิ่งไม่ถ้าไม่หักเบิ่งคลิปกะ แล้วเธอเพิ่นอันนั้นมากะเฮาจะให้เขาค่าน้ำค่าในค่าฟืนค่าไฟ
บ่เกิน 5-6คุยดอกเนาะ
ย่างเบิ่งเฮือนลุงคำนั่นสิเด้อ
ไปเบิ่ง
ลุงกองไปเอาแม่บักมามาจากหา
ไปเบิ่งกันไหม
ไปเบิ่งรถเจ้าน่ะ
ไปเบิ่งกันไหม
ไปเอาแม่บักมาแต่นั่นไปรับเอาแม่บักมารถไฟไปเลย
เจ้าไปถามรถเจ้าน่ะแล้วมีแต่ถามแล้วเจ้าไปถ่ายอยู่หน้ารถตอนนี้เขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็สิออกไปและกะอย่าไปเจอกันอยู่หน้าเจ้า
แม่นได้ต้องหาให้ได้ได้บ่แม่นว่าสร้างมาแล้วยังตกลงกันบ่ได้เด้อๆเด้มันช้าเจ้าได้หะ
แม่น เออ บ่มีรถสิบ่ ได้ทางได้มื้อนี้ บ่
พ่อนะฮะมานะฮะ
เออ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 
หนาวบ่จังตุ้มแพน่ะหึ
คือหน้าดำจะน้องมะนาว
หลัง
หน้าดำๆมันหมาเนาะสลายเจ้าเป็นหยัง
แม่น ตอนอยู่ในน่ะขาวๆเนาะ
อืม บ่มีทีมท่า
มันไปหลายไปจ้ะ ไปหาหลินจ้ะไปหาหลินหลายไปจักบุทรงนี่
ไปแล้ว
แม่น้องชายก็เอิ้นว่าจืดบ่วะ
อืม
คือบ่ซ่าในหัวน่ะ
บ่ได้ก็จะ มาก่อน
ถือไปทักน้ำเด้อแพเด้อ เข้าไปน่ะ
ยังไม่ทัก บื้นก็สิไปลอง
น่ะ
ลองเซ่น่ะ
ลองให้หนุดเด้
มื้ออื่นบ่ซะ
งาไปล้างถ้วยล้างบวงใช่ไหม้
โอ ยเนาะเจ้าคนสำคัญมีแต่คนหา แต่สว่างใครอยู่แล้วสว่าง
เจ้าบ่เมื่อยบ่เจ้าซอยสำนักสำนึงก็มามันบ่คือดอกคนเฮ็ดนั่นบ่ได้มีมันบ่ได้คนเฮ็ดนั่น
อืม
เพิ่นหาไว้เต็มที่แล้ว
ว่าไง
ไปศาลจะคืนนี้เห็นเวียกหนักค่ะ
อืม
แม่น
ตอนนี้เวียกนักเมื่อยบ่ได้พักผ่อนมันเมื่อยแล้วก็มันนี่ซอยสำเร็จสำนึง
ได้อยู่ไปตอนแรงถ้าไปตอนแรง
พอเพิ่นเห็นหน้า
ก็ได้
พอ
ไปเบิ่งเพิ่นงาน
อยู่แต่ว่าคันว่าซอยหลายเจ้าสิเมื่อยเด้
แม่น
ประสาทสิขึ้น เพราะว่า
เครียด
ดองสาวนุชน่ะคนน่ะเพิ่นจัดไว้เรียบร้อยเพิ่นเตรียมไว้แล้วเพิ่นจึงจัดงานน่ะ
แม่น
เพิ่นวางแผนเรียบร้อยแต่เป็นเดือนเลยเพิ่นวาง
แม่นเขาบ่ได้สอดอก เขาอ้อซื่อๆดอกยันว่าเราบ่บอกได้จังว่าเนาะจะได้บ่หากันคนกันใกล้ก่อนไป
อืม
เขาเอาไปกินกินแล้วก็มาพักผ่อนนอนแหละเก็บเล็กน้อยแล้วก็ยา
<laughs>
ว่า ไปเต้นระวงเขาบ่ซะ
ให้เบิ่งพวกติ
น้องเต้าว่าน้องเต้าบ่เต้นดอกแม่บ่ต้องเต้นบ่ได้สองรอบอะ
แม่ก็เต้นบ่ล่ะ
อืม
ฮะพาเพิ่นแม่
ป้าโทษเพิ่นเงียบก็เต้นบ่เพิ่น
เออ
เงียบฟาดเรียบบ่
เต้นเป็นบ่เต้นพรเป็นบ่
บ่ได้ข่าวได้หันไปได้เบิ่งช่วง
ไป
แม่น้องเต้านะ
นี้เนาะเต้นกะ
เป็นได้เหรอ
เป็น น่ะ เนาะสั่งเป็นแท้ บัดว่าเป็นเฮ็ดเวียกเรามีแต่เจ็บเอวเจ็บขาเจ็บหลังเต้นมันม่วนเนาะ ดอกสนุกสิบ่เบิดเบื่อเท่าคำบ่ใส่ตู้ม่วนบ่ม่วนซ้ำระวังแอวหลุดเด้
ระวังแอวหลุดเด้อติ
เนาะ
ว่าแต่แอวแล้วสิรุดจะว่ามันเข้าถึกบุกมันบ่จักถึกเจ็บถึกสาย
เส้นพริกบ่
เข้าแล้วเนาะเออ
เศร้าไข่เศร้าเจ็บเลยติ
เออน้องเต้าก็เต้นแต่บ่ได้ให้สิทธิ์ประสาท ไอ้เจ้าอะ
แท้จริงเราก็ยังบ่ได้เฒ่าได้เนาะ40ปลายปีหนึ่งเราก็ไปได้ผัวใหม่นะแม่จ้ะเนาะ เอาบ่พอใหม่ค่ะมีคนเอา
เอา
ตบไว้ได้เอาอ่ะ
เอาเห็ดหน้าสุกินบ่ หักตัวแล้วมีคนเอาเนาะ แล้วก็โสดมาโดนแล้วอ่ะจะลูกใหญ่แล้วอ่ะ
เราบอกแล้วไอ้สิจ่าอยู่นะมันลูกเคยว่าไถหน้าให้
เอา น้องมะนาวบ่น้องได้ผัวมาให้นาให้น้องมะนาวบ่
บ่ได้หรอก
เอาอะไรจะว่าบ่ได้
มาสั่งว่าแท้
เออ
คนบักงามยังว่าสิบ่ได้เนาะ
เว้าตัด บ่ได้ว่าบ่ได้ดอก
เธอได้กับมีใด
<laughs> กินดองส่งข้าวเด้อจ้ะ เออ
ตุ้ยมาหาตุ้ยอยากกินไรเดอร์เนี่ยพวกฮัสว่างเลยเดี๋ยวนี้ ตะกี้ได้จะจ่อยหนึ่ง
กินไว้หลายแล้วหรอกตู้อีกมัน
นี่ค่ะ
60แล้วจักป่านนี้บ่
กินยาหลายแล้วอะ
เจ้าว่าแม่กันเนาะ
กินยาหลายแล้วมันคือตุ้ยนะ
ยันแม่ยันแม่อยู่
แต่เฮาอยู่ในเรือนตะกี้เนาะ จ่อยนี่เบิ่งคลิปเฮาเบิ่งคืนนี่
จ่อยแล้วมีแต่กระดูก ผมสียาวซะ คือผีหน้า เนาะ เห็นแต่พี่จนร้อนบอกกล้าเบิ่งคลิป
อืม
เอาไปเบิ่งก็คลิปบอต้าน่ะ
หากอดผู้นั้นกอดผู้นี้ติ
บ่ได้อยากกอดไผบ่บัดนี้
อ่านเออ
ตะกี้คืออยากกอดอยากหอมแท้
แม่นตะกี้ก็อยากหอมแต่แก้มคนมาถ่ายติ
อืม
ถ้าชอบเป็นน้ำยามันกินแล้วมันดีได้สว่างสลาย
ของเขาดีจริงๆเนาะ
ตะกี้สว่างก็สลายจนประกาศนางใกล้เหวมาถ่ายคลิปไหม <laughs> อย่าถึงยมหัวบ่
บ่ยันเพิ่นมินคุยข่อย
อืม
ข่อยมาเมื่อยข่อยมีเหือมีไข้จะนกมาหน้ามิน เนาะ
บ่มีเหือดอก
ดีแล้วว่ะช่วงนี้มันช่วงมันเดี๋ยวฮ้อนแน่
ช่วงนี้ไปได้รักประดิษฐ์บริยังไปเวลาไปเนี่ยบอกแม่อยู่บ่ ก็แต่ข้าไปวัดพมมากบ่ไปไสเล่นบ่ ดีมาก ดีมาก
ไปยังบ้าน พม. นะ บ่ได้ไปเล่นซื่อๆ นี่ คือว่าไปบ่ได้รักษานำลาว ได้กินยาอยู่ฝั่งไทย ยังว่าไปหา พม. พม. อยู่
เจ้าไปเรื่อย เขาสิว่าเจ้ามักลูกชาย พม.
ไปบ่ยากบ่เซา เขาสิว่าฮอดเจ้ามัก พม. พุ้นแหละ
<laughs>
ผู้หญิงเลยไปหาผู้ชายหลาย มันบ่ดีได้ แม่นอยู่ว่าพ่อหัก หาก็บ่ควรไปเรื่อยปานใด
เราบ่ไปเรื่อย เราย่าแหละ บ่ไปแล้วบัดนี้เนาะ เซาเลยเนาะ
คือว่าลัดป่าลัดดงไปซะดอกมื้อนะ
มีแต่เอาเบอร์เพิ่นไว้ เวลาคิดฮอดมีหยังก็โทรถามเพิ่น
เดี๋ยวถามให้เจ้ามาแหละ ไปถ่าอยู่นาเด้อ เดี๋ยวข่อยกับสว่างสลาสิไปหาน้องคิงก่อนมา
แม่น มีแต่ซุมเจ้าน่ะไปเตรียมไว้ คันว่าอีหยังบ่ทันได้ก็ไปหาได้ ตอนแบบว่าช่างเจาะน้ำยังบ่มา บ่แม่นว่าเพิ่นมาจึงแล่นตาตี่ไปอะ บ่ได้ คันบ่ได้ก็ไปหา อยู่ไสมีก็ไปหา
หามาได้เด้อมื้อนี้เด้อ หายืมนำบ้านเด้อ หายืมนำพี่น้องเจ้าแหละ กับนางหมอกนางแม็กอะไรมาได้เด้อ ทำบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใดแหละ สิบ่ได้บ่เนาะสลาย
ได้ คันหายืมหลายบ่อน บ่แม่นว่าไปบ่อนเดียวบ่ได้ ยาน่ะ มันบ่ได้ ต้องไปหลายบ่อน บ่อนนี้บ่ให้ก็บ่อนหนึ่งให้ คันเจ้าใจถึงต้องไปหลายบ่อน
นาเด้ซะ นาพอกตรงนี้เด้ซะ
จักแล้ว อันนั้นเจ้าก็ไปเบิ่ง
ไปหาเขา
ไปได้อยู่บ่ซะ
ไปอยู่ คันเจ้าไปหาก็ได้
ลูกนาเราคือมีเนาะ
เจ้าก็เอานาสาแม็กแน่ นานั่นแน่ เห็นเขาบอกกัน
ปนเปื้อกันไป
เด้อ แล้วสกุมจะได้จบคลิปก่อน กับสิไปเวียกก่อน สบายดี FC แน่
สบายดี
ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจาะน้ำอยู่นาน้องมะนาวเนาะ สำเร็จ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ ไปต่อกันที่เจาะน้ำบาดาลที่นาน้องเต้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี